iPhone ประกันเดินกับประกันเต็มเนี่ยต่างกันยังไงนะครับผมกับ iPhone รุ่นใหม่ๆที่ปักในตะกร้าของอาตี๋นะครับผมต้องซื้อแบบไหนดีอ่ะมาลองฟังดู ในการซื้อ iPhone TikTok ตอนนี้นะครับผมจะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆนะฮะคือตอนนี้คือมีอาตี๋เนาะมีร้านค้าตัวแทนแล้วก็มี Apple นะครับผมซึ่ง 3 อย่าง 3 ที่นี้เนี่ยเขาทำงานร่วมกันนะครับผม โดยปกติถ้าเราไปซื้อ iPhone ในศูนย์ช็อปจาก Apple โดยตรงเลยนะครับ ก็จะมีประกันเต็มคืออย่างเดียวอย่างแรกคือประกันเต็มนะครับ ซึ่งประกันเต็มตรงนี้คือยังไง คือประกันของ iPhone ตรงนี้นะครับผม มันจะเริ่มเดินตั้งแต่วันที่เราเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ ไม่ว่าจะเปิดที่หน้าร้าน หรือว่าซื้อจากออนไลน์แล้วไปเปิดที่บ้านก็ตามนะครับ ประกันก็จะเริ่มเดินวันนั้นเลย สมมุตินะครับเราซื้อในวันที่ 2 มกรานะ เปิดเครื่องที่หน้าร้าน 2 มกราประกันก็จะเริ่มเดิน 2 มกราคมเป็นต้นไป แล้วหมดวันที่ 2 มกราคมปีหน้า หรือว่าที่บ้านก็ตามนะครับ คล้ายๆกันเลย อันนี้คือประกันเต็ม แต่ประกันเดินคือยังไง อันนี้เห็นราคามันถูกกว่าหลายคนสงสัย มันคือเครื่องที่โดนเปิดไปแล้วเหรอพี่ มันไม่ใช่มือหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยถ้าตามปกติก็อาจจะคล้ายๆกัน แต่ถ้าอยู่ใน TikTok กับอาตี๋รีวิวตรงนี้นะครับผม การที่ประกันเดินไม่ใช่เครื่องที่แกะเสมอไปนะครับผม มันคือเครื่องที่ทางอาตี๋รีวิวกับทางร้านค้าตัวแทนดีลตรงกับทาง Apple มา อยากจะทำเครื่อง iPhone ราคาพิเศษพิเศษราคาดีๆไป หรือว่าได้เครื่องเร็วได้เครื่องไวกว่าที่อื่นๆ อันนี้เนี่ยทาง Apple บอกว่างั้นถ้าอยากทำราคาดีหรือได้เครื่องไวกว่า อาจจะต้องขอเดินประกันก่อน แต่การที่เราดีลมาเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ประสบการณ์ในการเปิดกล่องแกะกล่องครั้งแรก เลยขอ Apple ว่าไม่ต้องแกะกล่องได้ไหม มีวิธีการยังไงบ้างให้มันเดินประกันแต่ไม่ต้องแกะกล่อง Apple โอเคเขามีวิธีให้ครับนั่นคือการเอาเลขด้านหลังกล่องนะมันจะมี serial นะครับผมไปเข้าระบบไว้ให้ก่อนว่า iPhone ตัวนี้ของล็อตนี้ที่ร้านนี้เอาไป จะต้องเริ่มเดินประกันเมื่อไหร่ตอนไหนตามที่ Apple เข้าให้ สมมุติ Apple เอาไปเข้าวันที่ 2 มกราแต่เครื่องถึงมือเราวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 แล้วเราเปิดวันนั้นประกันตรงนั้นเนี่ยถ้าเข้าระบบไปปุ๊บ มันจะเชื่อมไปหาระบบแล้วรันต่อวันที่ 2 มกราเดินไป 4-5 วัน อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเปิดวันไหนยังไงก็หมดวันที่ 2 มกราคมอยู่ดี อันนี้คือประกันเดิน แต่ไม่ได้มีการแกะกล่องไม่ได้มีการเช็คเครื่องอะไรทั้งนั้น อันนี้คือประกันเดิน ราคาเลยจะเห็นถูกกว่าประกันเต็มรวมไปถึงอาจจะได้ไวอาจจะได้เร็วกว่าในศูนย์ในช็อปบางรุ่นด้วยซ้ำที่เปิดตัวใหม่ๆที่ในศูนย์ในช็อปเขาขาดกันไปอันนี้น่าจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของประกันเดินประกันเต็มแบบเข้าใจได้ว่ามันคือของแท้มือหนึ่งไม่ใช่มือสองไม่ได้มีการแกะกล่อง อันนี้เพียงแค่เป็นตัวเลือกให้สำหรับใครหลายๆคนที่เฮ้ยบางคนมีงบจำกัด อยากจะได้ขอประหยัดประกันเดินไม่เป็นไรก็อาจจะเลือกตัวของประกันเดินขอเน้นประหยัดขอประหยัดงบไปก่อนประกันเดินน่าจะตอบโจทย์แต่ถ้าใครอยากซื้อไปเซอร์ไพรส์แฟนนะครับผมซื้อต้นเดือนอยากเซอร์ไพรส์แฟนตอนสิ้นเดือนอันเนี้ยประกันเต็มจะเหมาะกว่าเพราะว่าประกันจะได้ไม่เดินเยอะจนเกินไปยังไงทั้ง2ตัวทั้ง2แบบของแท้ศูนย์ไทยเข้าศูนย์เข้าช็อปได้เหมือนกันนะครับผมโอเคไหมเกี่ยวกับเรื่องของประกันเดินประกันเต็มที่ใครสงสัยอยู่ในรายการอาตี๋รีวิวครับไม่ว่าจะเป็นในคลิปหรือว่าในไลฟ์สดก็ตามนะโอเคไหมใครเข้าใจตรงกันพิมพ์โอเคคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะ